สวัสดีครับ
ครับ
พบกับ Vape On รีวิวน้ำยานะครับ EP
EP 19 นะครับวันนี้
19 นะครับผม
3 ตัวเช่นเดิมนะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมวันนี้ หรือว่าเพิ่มตอนหลัง
ไม่มี
ไม่มีนะ ก็เดี๋ยวลองกันเลยนะครับผม <coughs> สำหรับตัวนี้นะครับ เช็ดขวดก่อนมันเลย แพ็กเกจสวยมากเลยอะนะแพ็กเกจสวยมากเลย Mr Dessert นะครับ
ขวด แก้ว
ขวดแก้ว ตัวนี้ ขวดแก้วสวยมาก ขวด สวยมากเลยนะครับ30 ml 200 บาท ตัวนี้นะครับ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ชีส ไม่เค้กนะ สตรอเบอรี่ชีสเฉยๆ สำหรับตัวนี้นะ แต่ฝาแอบเลอะนะ ฝาแอบเลอะตลอดเลย ปิดแล้วมันเหมือนมันจะหกตลอดเลยไม่รู้ว่า เป็นเพราะฝาหรือเป็นเพราะเหี้ยอะไร เนี่ยเห็นปะ ช่างแม่งไม่ใช่ประเด็น ประเด็นอยู่ที่อร่อยหรือเปล่า
อ่ะ test เลย
เห็นเลย
ตัวนี้ไม่มี nic ใช่ไหม
นี่ดิ
อ๋อ3 มิลลิกรัม
ไหนอะอยู่ไหนวะกระดาษอะ
นี่ไงเขียนอยู่3 mg
ส่งมา นิก3
เป็นพรีเมียมนะในร้านเขามีสึกจะมี2ตัวพรีเมียมกับธรรมดา
โอเคนะครับ ก็สำหรับ Mr. Dessert นะครับ เอาเรื่อง โอ้ Taste of Elegant ด้วยโอเค เรื่องนี้ก่อนนะครับ นี่ก็ <coughs> ค่อนข้างจะ กระแทกคอ
น้ำไอ้หยิบแก้วให้แบน
นิดหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็แน่น แล้วก็แต่ว่ากระแทกคอนิดนึงแอบกระแทกคอนิดนึงนะครับ แต่ไม่มากพอรับได้เรื่องนี้สำหรับผมรับได้นะ <coughs> สำหรับเรื่องนี้นะ เพราะว่ามัน สามารถที่จะ steep หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าไม่มีกลิ่นเคมีไม่มีอะไรเนี่ยถือว่าผมรับได้นะครับ ส่วนเรื่อง กลิ่น ให้กลิ่นที่ นัวมากกลิ่นหอม สายขนมนี่ชอบแน่นอน แต่ว่าสตรอเบอรี่อาจจะ น้อยไปหน่อยดอกเบาๆไปนิดนึงบางไปนิดนึงนะครับ จะมีกลิ่น คล้ายๆกับกลิ่นถั่ว ออกนมถั่วๆน่าจะเป็นอะไรนะถั่วนี่มันมีอะไรบ้าง <coughs> ฮาเซลนัทกับอัลมอนด์ใช่ป่ะ ก็กลิ่นมันมีออกถั่วๆบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่อร่อยโดยรวมมันลงตัวแล้วมันอร่อยนะครับ แต่ว่ากลิ่นสตรอเบอรี่อาจจะ drop ไปนิดนึงนะฮะสำหรับผมนะ แต่โดยรวมก็ถือว่าดีอร่อยเลยนะครับสายขนมน่าจะชอบก็ไปหาลองดูกันได้นะครับ ตัวนี้ผมให้ 4.5 คะแนนเลย ชอบมาก แล้วก็จะหมดแล้วด้วย
Mr. Dessert นะครับ
ครับ
ค่อนข้างกระแทกคอนิดนึงนะแต่ถ้าสูบไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะ
สูบบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
แอบแน่นนิดนึงเท่านั้นเองนะครับความนัว ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับกลิ่นผสมผสาน อย่างที่มินบอกสตรอเบอรี่มัน ไม่ได้ drop <coughs> มันแค่เบาบางอ่ะ
มันบางไปหน่อย
มันบางไปนิดนึงนะ
มันน่าจะแหลมกว่านี้ได้อีกนิดนึง
แต่ โดยรวมพอผสมมามันหอมชิบหายเลย หอมมากหวาน
อร่อย
หวานแบบมาเลยเลยอ่ะอร่อยอ่ะ
แต่มันไม่หวานติดปากนะแต่มันอร่อยอ่ะ
คือ มันอร่อยมัน ผม บอกว่าไงดีวะสตรอเบอรี่มันบางแต่พอมันรวมกับชีสแล้วตอนสูบเข้าไปแม่งโคตรอร่อยเลย
มันอร่อย มันมีกลิ่นถั่วปะของพี่กินดูดอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีพี่ดูดแล้วไม่มีกลิ่นถั่วแต่ผมดูดแล้วมี
คือมันอร่อยอ่ะ <coughs> อร่อยจนหยุดไม่อยู่จริงๆนะใครจริงๆจริงๆเพราะว่า
มัน อร่อย อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยทีเดียว
บอกตามตรงเลยจริงๆนะว่าขวดนี้ได้มาประมาณเกือบ3 อาทิตย์มั้ง
ประมาณ
แล้วก็แย่งกันดูด3 คนแอดมินหมดแล้วด้วยนะครับนี่เหลือเทสกันวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
หมดแล้ว หมดแล้วหยดสุดท้ายแล้วอันนี้คือหยดสุดท้ายแล้ว
ก็ ไอ้ว่าผมแนะนำง่ายๆเลยดีกว่าใครผิดหวังสตอชีสแบรนด์อื่นมา
ลองดู
ลองดูของ Mr. Dessert นะครับผมว่าไม่ผิดหวังเลยทีเดียว
สายขนมน่าจะชอบเลยล่ะ
ตัวนี้ผมให้5 คะแนนครับ
5 คะแนน
5 คะแนนตัวที่3นะ จะให้ 4.5 ก็ลำบากใจตัวเองเพราะว่ามันอร่อยจริงๆอ่ะ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
ต้องขโมยกลับบ้านเลย
แล้วราคามัน200เองมันไม่แพงด้วยนะครับ
กลับบ้านไม่ได้ไว้นี่
เป็น
9.5 คะแนนครับผม
9.5 คะแนน มาตัวที่3นะครับเอ้ยตัวที่2นะครับ One Poison
One Poison
นะครับ50 ml นะครับราคา250กลิ่นสตอชีสเค้ก
สตอชีสเค้กเหมือนกัน
นะครับนิก
นิกตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นนิก3นะ นิก 3นิก3เพราะว่าอันนี้ก็ได้มานานแล้วเหมือนกัน
3
สติกเกอร์เรือนรางแล้ว
ตอนนี้พ่อค้า ก็ทั้งสองเจ้าก็ขายอยู่ในกลุ่มเรานะ
ลองดูกันได้ อ่ะลองเลย
<coughs> One Poison นะครับ <coughs> กลิ่นสตอชีสเค้กนะ นิก3นิกไม่กระแทกคอนะ
นุ่ม
นุ่ม นะครับค่อนข้างนุ่ม
แล้วจะบอกก่อนว่าพอดี ขวดนี้คือ เขาเอามาให้ที่งาน
อืม
แล้วทีนี้ผมก็บอกเขาไปว่าเรื่อง nic ของเขาอะมันแรง มันกระแทกค่อนข้างกระแทกคอเลย เขาตัวนี้เขาก็เลยลด nic มาให้ผมนะคุณก็บอกเขาแล้วกันว่าถ้าคุณดูด nic แรงๆไม่ได้คุณก็บอกเขาว่าลด nic มา nic 3แบบเบาๆ
อืม
nic ลด nic หน่อยแต่ถ้าคุณชอบความ เรื่องไง <coughs> โหดเหี้ยม คุณก็ จัดเหมือนเดิมไป
ก็ตัวนี้นะครับ ความนัวใช้ได้นะครับ นัว ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ กลิ่นนะครับ สตอบอกตรงชัดกว่าตัวเมื่อกี้นี้
สตอชัด
นะครับ แต่ พอชีสอ่ะมันเบา
บาง
มันค่อนข้างที่จะบางนะครับ แต่กลิ่นสตออ่ะนำมากนะครับ พอ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีนะ แต่ว่า ชีสอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับ จะพูดอะไรกูลืมแล้ว
นะ <laughs> ลืมเชี่ยช็อต
อ้าวลืมอ่ะ
ใช่อยู่ดีก็ช็อต
เอาไป4 คะแนนครับผม
4 คะแนนนะ เดี๋ยวนี้ก็ออกก็เสริมมาแล้วกัน <laughs> แค่มีช็อตด้วยโอ้คำว่า มีช็อตนะ <coughs> โอเค One poison นะครับ สำหรับผมนะถือว่าเอา nic ก่อน nic อย่างที่แจ้งไปก็คือว่าเอามาให้ที่งานผมก็เลยบอกว่าลด nic ให้ผมหน่อยนะครับก็ <coughs> เขาก็ลด nic มาให้นะ ก็ถ้าเกิดใครดูด nic แบบแรงๆไม่ได้ก็ บอกเขาว่า ให้ลด nic หน่อย นะครับเพราะว่า nic ค่อนข้างกระแทกคอเลยนะถ้าเกิดใครเคยดูติดตามเราตั้งแต่แรกนะก็จะเห็นอยู่ว่าเราเคยรีวิวของ One Poison ไปละตัวหนึ่งตัวนั้นจะเป็นบานารี่
อืม
<coughs> นะ ตัวนี้นะครับกลิ่น สำหรับผมถือว่ามันไม่ใช่สายขนมนะ มันจะออกเป็นผลไม้มากกว่า
เพราะสตอมันชัด
สตอมันชัดมากชัดแบบ ชัดเหี้ยๆเลยอะสตอแต่ชีสเค้กบางมากเบา คือสตอมันขึ้นมาแล้วชีสเค้กมันมาปลายแต่ว่ามัน ไม่ชัดอะชีสเค้กไม่ชัด
มันไม่ผสมผสานมากกว่า
ประมาณนั้นอะแต่ว่าสตรอเบอรี่ชัดมากอร่อยนะครับก็คือโดยรวมผมคิดว่ามันไม่น่าจะมันจะเป็นสายขนมซะทีเดียวก็ไม่ได้เพราะว่า มันไม่ออกขนมเลยอะ ใช่ปะ แต่อร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อยเพราะว่าถ้าไม่อร่อยคงไม่ดูดหมด <laughs> เหลือแค่นี้แต่อร่อยนะโดยรวมนี่อร่อยเลยล่ะ สำหรับสตอชีสเค้กนะครับของเขาก็สตอมันชัดมากกลิ่นสตอมันนำโดดมาเลยนะถ้าคุณชอบสตรอเบอรี่ก็คิดว่าน่าจะชอบกันนะครับก็ตัวนี้ผมก็ให้4เหมือนกันนะครับสำหรับ One Poison อ้าวมันนั่งพันลวดอะไรเนี่ย
อยู่นี่
ไป ควีน
เมื่อกี้เป็นคะแนนไปเท่าไหร่
8 คะแนนครับ
8 คะแนนนะครับ
8 คะแนนสำหรับ One Poison นะ50 ml 250 บาท
ต่อไปเป็น Queen Vape นะครับ
Queen Weber
30 ml ราคา250 บาท
น่าจะใช่250 บาทอันนี้จำไม่ได้จริงๆตัวนี้
ถ้า
ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษด้วย
ขออภัยด้วยละกันนะครับ ขวดแพ็กเกจแก้วนะครับ
เหมือนกัน
กิน
น่าจะมาจากร้านเดียวกันขวด
กินอะไร
Tropicana กลิ่น Tropicana ไม่รู้ว่ารีวิวนี้ออกไป แม่ค้าจะยังมีขายอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นพรีเมียมที่ทำมาแค่80 ขวด มันก็นานแล้วตั้งแต่วันงาน037แล้วที่เขามาให้ นะก็ไม่รู้ว่าที่ออกไปแล้วมันจะยังมีขายอยู่หรือเปล่าก็ถ้าคนอยากลองก็ลองทักไปถามแม่ค้าดูนะเพราะว่าหัวเชื้อเขาบอกว่ามันไม่ได้ มาลองกันเลยพี่
สำหรับตัวนี้นะครับ Queen Vape นะ มีนิกหรือเปล่าไม่รู้
ไม่
นะครับนิกนุ่ม
เลข 3
นะครับนิก3นุ่มนะครับไม่แน่นเลยนะครับไม่กระแทกคอนะครับ ความนัว ผมว่า โดยรวมมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มีแอบเย็นนิดนึงนะ
เย็นนิดหน่อย
ส่วนกลิ่นนะครับ ออกแนวส้ม
Tropicana ส้มอ่ะ
ส้มแบบ
อันนี้เขาบอกว่าเป็น Tropicana นะ
ส้มอะไรวะส้ม
ส้มเช้ง
ที่ ส้มเช้งที่ไหว้เจ้าใช่ไหมส้มเช้งอ่ะ ส้ม
ไอ้ส้มเช้งมันจะแกะยากหน่อย ส้มอะไรส้มเขียวหวานส้มโอส้มเขียวหวานส้มน้ำผึ้ง
ไม่ใช่ ส้มที่มันเอาไหว้เจ้าลูกใหญ่ๆอ่ะ
ส้มเช้งไม่ใช่ส้มเช้งเขาเรียกส้มสายน้ำผึ้ง
แล้วมันติดไอ้นั่นมาด้วยอ่ะ
ลูกใหญ่ๆเปลือกหนา
หมอยส้มอ่ะ
อะไรวะหมอยส้ม
เขาเรียกว่าอะไร
ผม
ที่ขมๆอ่ะ
ใหญ่เปลือก
เอ
เขาเรียกขน
อ ขนส้มอ่ะ
เขาเรียกอะไรวะ
ที่มันข้างในขาวๆใช่ใช่มันเป็นแบบนั้นคือมันแอบขมมาด้วยอ่ะถ้ากูว่ามันไม่ขมมันจะอร่อยนะ
ใหญ่มัน
ติดอย่างเดียวมันออกขมไปนิดนึงว่ะ
ดังนั้นจึงเป็น
ตัวนี้ผมให้2คะแนนนะครับ
2 คะแนนนะ Tropicana นะครับตัวนี้ สามารถไปซื้อหากันได้นะเพราะว่า แต่ไม่รู้ว่าจะมีขายอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าแม่ค้าอย่างที่บอกก็คือทำมาแค่ 70-80 ขวด น่าจะประมาณนั้นนะ ที่เขามาร่วมงานไอ้
007ด้วย
007เขาขอบคุณแม่ค้าด้วยนะครับแต่ว่าบอกก่อนมันเป็นความเห็นพวกเรานะ คุณดูคุณอาจจะชอบก็ได้ เอามาตัดทิ้งพื้นเนี่ยละแต่ใครเหยียบตีนเหยียบเข้าไปล่ะ
มันได้ใจ มึงก็จะใส่ มึงก็จะเดินตีนเปล่าดิ
นี่ไงคนเดินตีนเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะโดนมันเนี่ย ก็สำหรับ Queen Vapor นะครับ <coughs> nic ค่อนข้างนุ่มนุ่มไม่ค่อนข้างแหละนุ่มแหละนุ่ม nic นุ่มนะไม่กระแทกคอไม่เลยนะครับไม่รู้มี nic หรือเปล่าด้วยนะฮะก็อย่างที่บอกแหละคงไม่ได้หลอกเรานะครับ กลิ่นส้มครับเขาบอกว่าเป็น Tropicana Tropicana ก็น่าจะเป็นสายเครื่องดื่ม นะครับก็ออกกลิ่นส้มไหมมันก็เป็นกลิ่นส้มนี่แหละกลิ่นส้มนี่แหละแต่ว่าอย่างที่พี่เดียบอก คือปลายๆมันมีกลิ่นแปลกๆแปลกๆหน่อยแปลกๆหน่อยนะแต่ไม่ใช่กลิ่นเคมีไม่ใช่กลิ่นอะไรนะอาจจะเป็นกลิ่นที่เขาตั้งใจผสมออกมานะครับก็ <coughs> โดยรวมแต่โดยรวมถือว่าออกมาทำออกมาได้นัวดีนะครับกลิ่นก็หอมกลิ่นส้มนะครับคือดูดแล้วส้มไม่ใช่ ไม่ใช่ออกมาเป็น อะไรนะ ไม่ใช่กลิ่นอื่นนะก็คือกลิ่นส้มอ่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือกลิ่นมันมีแปลกๆตรงปลายนิดนึงนะครับก็ ใครสนใจก็ไปลองทำหาแม่ค้าได้นะ Queen Vapor นะแต่ไม่รู้ว่าเขายังจะมีขายอยู่หรือเปล่านะ บอกก่อนนะครับก็ตัวนี้ผมให้อยู่ที่3คะแนนนะครับ
คะแนนจะมาเป็น5คะแนนนะครับ
5คะแนน โอเค ย้อนไป
นะครับ Mr. Dessert นะครับ30 ml นะครับ nic 3กลิ่นสตรอเบอรี่ชีสนะครับ กลิ่นค่อนข้างจะออกมาดีทีเดียวเลยนะครับผม
อร่อย
ตัวนี้คะแนนจะมาเป็น 9.5 คะแนน
นะครับเกือบเต็ม10อ่ะ
ตอนหลังนี้ก็น้ำยาดีๆเยอะบอกตรงเลย หรือว่าเราสรรหาดีๆก็ไม่รู้ มานะครับตัวที่2นะครับ One Poison นะครับ50 ml ราคา250 บาทนะครับ nic 3กลิ่นสตอชีสนะครับตัวนี้กลิ่นสตอค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ
ใช่ โดดเด่นเลย
<coughs> ก็ใช่
นำมาเลย ฉะนั้นผมว่ามันไม่น่าจะใช่ไม่ใช่สายขนมอ่ะ อันนี้ออกเป็นสายผลไม้มากกว่า ให้กลิ่นที่สดชื่นของผลไม้นะของสตอ
คะแนนจะออกมาเป็น8 คะแนน
8 คะแนนนะครับ
นะครับผม Queen Vape นะครับผม
Queen Vapor
30 ml ราคา250 บาทไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
นะครับ ก็
ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะ
เป็นพรีเมียมนะครับขวดแก้วนะครับ ก็ นิก3นะครับสูบลื่นนุ่มนะ แต่อย่างที่บอกว่ากลิ่นมัน ค่อนข้างที่จะ
ปลายมันค่อนข้างแปลกเรา คือผมสองคนอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่คุณอาจจะชอบคุณลองดู
ลองดู
แต่ว่าส้มมาชัด <coughs> เป็นสายเครื่องดื่มอีกตัวหนึ่งครับเป็น topicana
อยากให้กลิ่นที่สดชื่นอ่ะ
ให้กินที่สดชื่น
ใช่ให้กลิ่นที่สดชื่นนะครับ
เย็นนิดหน่อย แบบเย็นนิดนึงนะครับ
คะแนนตัวนี้จะมาเป็น 5คะแนนนะครับผม
5 คะแนนนะครับผมก็ไปลองดูกันได้นะ มีอะไรเพิ่มเติมเปล่า
ก็ไม่รู้ EP นี้ออกเมื่อไหร่นะแต่อยากฝากงาน Vepevolution ด้วยนะ
ฝากมาเหมือนเดิม ฝากงานอะไร
Vepevolution นะครับผม
ฝากงานอะไร
Vepevolution นะครับ
จัดไป
ก็อยากให้ไปกันเยอะนะ
ครับ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ออกเมื่อไหร่เหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ออกจะคูณกันไปกี่คนแล้ว
ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้ล่าสุดที่คูณก็คือ35 คนฮะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ไม่ถึงครึ่งทางเลย
ก็
ไกล <laughs> ไกลก็ความฝันเหลือเกิน
ไม่เป็นไรนะครับงานเริ่มได้ก็เริ่มเริ่มไม่ได้ก็ช่างหัวแม่ง
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ได้เดือดร้อนแต่อยาก
แต่อยากให้พวกคุณไปสนุกกันเฉยๆ
ให้ ใช่
ก็คือพูดง่ายๆผมอยากเจอพวกคุณเอง นะกูจะได้รู้ว่าใครด่ากูไว้
ใช่ครับ <laughs> อ่อนนุชนะหน้าปากซอยมีเซเว่น
ไม่เป็นไรครับตัวใหญ่ล้มดังนะครับผม ก็โอเคแอดมินสุดหล่อ2คนลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ